เจ้าหน้าที่บุกจับเซียนพนันหลังตั้งวงเล่นพนันไฮโลฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินค่ะ นายนราธรสอนประสิทธิ์ปลัดจังหวัดมหาสารคามได้สั่งการให้ชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองจังหวัดมหาสารคามสนธิกำลังร่วมกับฝ่ายความมั่นคงอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยและเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.พยัคฆภูมิพิสัยค่ะเพื่อรวบรวมเซียนพนันไฮโลได้สิบเอ็ดรายชายหกรายหญิงห้ารายพบมีอายุ สี่สิบสามถึงเจ็ดสิบ ปีพร้อมของกลางลูกเต๋าสามลูกแผ่นบอกแต้มหนึ่งแผ่นจานไฮโลและฝาปิดหนึ่งชุด พร้อมเงินสดจำนวนหนึ่งร้อยหกสิบบาทค่ะในบ้านเลขที่ ยี่สิบแปด หมู่ ห้า บ้านหนองไผ่ ตำบลเวียงชัย อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคาม ซึ่งเป็นบ้านของนายป้อหานศรีภูมิผู้ต้องหา หลังจากได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านว่าบ้านหลังดังกล่าวลักลอบเล่นการพนัน มีการฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินโดยไม่เกรงกลัวต่อกฎหมาย ในวงยังพบเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ หก ขวด หนึ่ง กระป๋อง เจ้าหน้าที่จึงได้เข้าไปตรวจสอบพบนักพนันกว่า สิบห้า ราย ซึ่งกำลังส่งเสียงดังวุ่นวาย เมื่อพบเห็นเจ้าหน้าที่นักพนันต่างก็วิ่งหนีและไปกันคนละทิศคนละทาง แต่ก็สามารถจับมาได้ สิบเอ็ด ราย เจ้าหน้าที่จึงแจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันลักลอบเล่นการพนัน พนันเอาทรัพย์สินกันโดยไม่ได้รับอนุญาต และฝ่าฝืนประกาศหัวหน้าผู้รับผิดชอบในการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉิน ในส่วนที่เกี่ยวกับความมั่นคงเรื่องการห้ามการชุมนุม การทำกิจกรรม การมั่วสุมในลักษณะที่เสี่ยงต่อการแพร่เชื้อตามพรกฉุกเฉิน โดยมีโทษจำคุกไม่เกิน สอง ปี ปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ จึงได้ควบคุมตัวนักพนันทั้งหมดส่งพนักงานสอบสวนสภ.พยัคฆภูมิพิสัยดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ